ดิม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดราชมงคลถนนคนเดินนะครับผมธัญญาคลองหกนะครับผม
จะบิดกูหรือเปล่าเนี่ย
นี่เรามาร้านเดิมนะครับผมเจ้าเดิม วันนี้เราจะมาดูของไปรีวิวกันนะครับผมนี่ร้านเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อเอ่อมาร์ชเมลโล่กรอบไปรีวิวให้น้องๆดูกันนะครับผมนี่ราคา สามสิบห้า บาทนะครับผมที่ตลาดนัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ นี่นะครับหน้าตาของมาร์ชเมลโล่กรอบนะครับผมเอากินเลย อืม อร่อยฮะ อืมก็อร่อยนะ นี่มาร์ชเมลโล่มันอยู่ข้างในนะครับผมมันจะเคลือบด้วยน้ำตาล อร่อย